กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเส้นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ มาแล้วนะครับ กรุยเซาะกราวนะครับ กุยเซาะกราวนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับ สี่ห้าเก้า เก้าสี่ห้า เก้าสามแปด สามศูนย์แปด ศูนย์สามเจ็ด เก้าสองเจ็ด เจ็ดสี่เก้า ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าหนึ่งแปด นะครับ เน้นนะครับ เน้น สี่ห้าเก้า เก้าหนึ่งแปด นะครับ สองตัวนะครับ ห้าเก้า สี่ห้า สามแปด ศูนย์แปด สามเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ กรุยเซาะกล่าวนะครับ ยังอยู่กับกุยเซาะกราวนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ เลขวิ่งล่างแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตัวเดียวนะครับให้หลักสามนะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามเลยนะครับ กรุยเซาะกราวนะครับ สามสอง สามสี่ สามห้า สามสอง สามสี่ สามห้า เบิ้ลนะครับ สามสาม สามสาม นะครับ เบิ้ลนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม สองตัวบนนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ หลักร้อยนะครับไปหลักเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง หลักสิบนะครับให้มานะครับ แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสอง แปดศูนย์ แปดเก้า แปดสอง หลักหน่วยนะครับ เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าสอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สองตัวบนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดนี้กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปหน้าให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันทุกทุกท่านนะครับ งวดนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง